ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map Obby Hard อะไรสักอย่างอ่ะแต่ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ map นะครับสนใจมาเล่นได้ <laughs> โปรโมทให้เขาฟรีเลยจังหวะนี้โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงตามสไตล์ช่องเราว่างั้นไปกันดีกว่า Let's go ไม่มีระดับด้วยหายนะเลยไม่รู้ใน Caps Lock ได้ก็ Caps Lock เลยเฮ้ยอันนี้ถ้าโดนได้นี่หว่าชึบจึบจึบจึบโอ้ชิวชึบไม่จริงมันต้องกระโดดเลยก็ได้นะชึบจึบจึบเฮ้ยจึบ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 โอ้โหซึบซึบซึบปึ๊บอือหือชิวๆเฮ้ยเกมนี้เราแค่ห้านาทีพอเนาะทุกคนไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะหรอกจริงๆเชื่อผม <laughs> แบบไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยเพราะงั้นก็ชิวอะชึบอะชึบระวังอืม basic <laughs> ชึบชึบจะว่าไปมีจุด save ไหมอะน่าจะมีแหละใช่ชึบชึบชึบเฮ้ยทางนี้คือทางที่ดีที่สุด <laughs> ใครจะไปทางข้างครับผมในเมื่อมีทางที่เร็วกว่าชึบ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 อะชึบอะชึบอะชึบโดดข้ามเลยชึบโดดข้ามเลยปีนเหมือนเป็นการสอนเล่น obby ไปในตัวหรือเปล่านะแบบง่ายยะเกือบ <laughs> ชึบชึบอะชึบชึบอะชึบอะชึบปึ๊บโอ้โหเอ้ยเกือบเกือบเกือบจึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้ยเอาอ๋อไปข้างๆโอเคชึบจึบปั๊บปั๊บนี่กระโดดถอยหลังโชว์เฮ้ยเฮ้ยมันง่ายเกินโอ้ซึบปับปึ๊บถอยหลังนี่อืมอะชึบโอ้โหเอ้แต่คลิปนี้ตัดไปช่วงๆคือผมขอโทษนะทุกคนคือมีเสียงรบกวนหลายอย่างเฮ้ยเอ้าแล้วเมื่อกี้ให้ลงมาข้างล่างแต่เราปีนขึ้นมาเลย What อ้าวโอ้โหกี้ผมจะไปทางไหนชึบชึบโอเคครับผมไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ยลักไก่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โอ้จบเลยฮะชึบชึบไปทางปกติก็ได้คลิปจะได้ถึงห้านาทีไวๆ <laughs> ชึบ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 นี่ไม้ธรรมดานี่ เมื่อกี้นิ้ว นิ้วผมเป็นอะไร ชึบ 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 ชึบชึบชึบโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอู้เกือบ ชึบ ชึบชึบอู้หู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 อ่ะไม่ไม่ไม่น่าใช่ ชึบหันหลังชึบ เฮ้ย ไม่ยากไม่ยากไม่ยากชึบชึบชึบว่าแต่มันจะยากนะถ้าเกมนี้แบบไม่มีจุด save หรืออะไรอะคือแบบ ผมน่าจะแพ้ตั้งแต่เมื่อกี้ที่ผมตกแล้ว เฮ้ยก็ถอยหลังโชว์ นี่วันนี้จะใช้เมาส์นะปัดหลังโคตรมันอะเฮ้ย เฮ้ยชึบชึบนี่เปลี่ยนสีเหลืองระดับกลางแล้วเมื่อกี้ easy อ๋อนี่ไง medium medium rare นึกถึง feel เลยอะที่แบบผมเคยพูดไอฝีมือระดับ ที่พวกผมตั้งฉายากันอะฝีมือระดับ medium rare กึ่งสุกกึ่งดิบ ชึบ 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 เฮ้ยไม่เอาจริงเราไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ เนี่ยผมไม่ได้กดปุ่มกระโดดเลยเมื่อกี้มันกระโดดเองได้ซ้ำ ชึบชึบ เอ้ยวู้ เกือบไม่ถึง ชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบโอ้โห ชิวเกิน โหแป๊บเดียวมันถึงนาทีสิบแล้วเอ้ยคลิปห้านาทีแล้วนี่นาเฮ้ ขอเล่นอีกสักแป๊บนึงแล้วกันสักด่านห้าสิบเราค่อยจบกันดีกว่ามันจะได้ง่ายๆเดินต่อไปเชื่อฉัน ฮะ หลอก <laughs> เฮ้ยมันหลอกมันหลอกผม <laughs> ชิบ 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 ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ชืบป้าบโบะ ปึ้ม มามาทุกจังหวะซาวเสียงเลยนะฮะบายผมเอง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อ้าว ระวังจบคลิปนะ <laughs> ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะขึ้นได้ เฮ้ยชึบ ไม่ได้อะตัวละครเตี้ยเกิน <laughs> บูลลี่ตัวละครแล้วโว้ ไอชึบ ปึ๊บ แต่ข้าง เฮ้ยขอโอกาสผมได้ไหม <laughs> ชึบไป ฮึบ ฮึบ มา ต้องไปแบบระมัดระวัง ระมัดระวังเออ ชึบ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  ปาบปาบปึ๊บโอ้โห โอ้โหโอ้โห อืม อืมสี่สิบเก้า ต่อไปก็ ชึบชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บห้าสิบก็ต้องจบไปลงนะสำหรับเกม Roblox กับ map Obby แบบนี้นะสำหรับใครที่เข้าดูต้องขอขอบคุณขอบใจ ขอพระไทย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบมากก็แชร์ให้ผมด้วยนะฮะ สู่ หนึ่งพัน sub ไปด้วยกัน แล้วผมปิดจริงไง <laughs> ถึงหน้าห้าสิบแล้วผมปิดจริงอะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ งั้นก็บ๊ายบายจ้า เจอกัน บ๊ายบาย